ไม่มีแสงไฟ
ก็สวัสดีนะคะมาพบกับคุณได้เป็นอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวสกุชี่อันใหม่ของเรานะคะ เป็นสกุชี่ที่เราซื้อมาจากร้านเดิมเนาะ ที่จริงอันนี้เราซื้อมาอันเดียวนะที่จริงเราซื้อมาหลายอันแต่ว่า ไม่อยากไม่เอานะคะ เรายังไม่มีเงินนะ ก็โอเคเดี๋ยวไปดูสกุชี่อันนั้นกันเลยค่ะ ถ้ามีเสียงแทรกก็ขอโทษด้วยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้มันเป็นขนมปังอะไรก็ไม่รู้อะ คือที่จริงเราถ่ายไปแล้วรอบนึงแต่ว่าเราเผลอลบคลิปไปนะคะ เป็นนี่นะ ใครรู้ช่วยเม้นมาใต้คลิปหน่อยค่ะ มันคือขนมปังอะไร นี่นะ นี่เราก็แกะมาแล้วนะคะ เป็นขนมปัง แบบพี่ดูดิ ตรงนี้เป็นสีน้ำตาลใช่ปะข้างนอกเป็นเหมือนขรุขระ ข้างในเป็นแบบเหมือนผิวเนียนมากเลย กลิ่นเหมือนขนมปังผสมกาวนะคะเดี๋ยวนะ เราเล่นจนมีตำหนิเพิ่งซื้อมาเมื่อวานเอง ก็นุ่มมาก ก็โอเคค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ แล้วก็ใครอยากให้เราทำอะไรก็เมนมาใต้คลิปนะคะ แล้วก็ใครรู้ว่าขนมปังนี้ชื่ออะไรก็เมนมาเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ